แพงที่สุดในโลก เปิดราคาและตำนานของนาฬิกาที่ทักษิณชินวัตรใส่กลับประเทศไทย แต่ละเรือนบอกเลยว่าเป็นที่น่าจับจ้องเป็นอย่างมาก หลังจากที่ได้มีการกลับประเทศไทยจากการประกาศของลูกสาวแพทองธารชินวัตรได้ประกาศว่าทักษิณชินวัตรผู้เป็นบิดาจะเดินทางกลับประเทศไทยในวันที่ 22 สิงหาคม 2566 เพื่อเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเวลา 9 นาฬิกาที่สนามบินดอนเมือง อาคารจอดอากาศยานส่วนบุคคลหรือ MJ โดยก่อนที่เครื่องจะลงได้มีการถ่ายภาพของทักษิณชินวัตรและตอนวิดีโอคอลจากบนเครื่อง ก็ได้มีการสังเกตนาฬิกาที่ข้อมือซ้ายได้มีการสืบค้นกันว่านาฬิกาเรือนดังกล่าวเป็นนาฬิกาของแบรนด์ปาเต็กฟิลิปในรุ่น Grandmaster Chimeless 6003 มีคุณสมบัติหน้าปัดบอกเวลาทั้งหน้าและหลังทั้งยังได้รับการยอมรับจนถูกขนานนามว่าให้เป็นนาฬิกาข้อมือที่มีความซับซ้อนที่สุดในโลก โดยแบรนด์นาฬิกานี้ขึ้นชื่อในเรื่องของความประณีตในการสร้างระบบกลไกแสดงเวลาที่ซับซ้อน หน้าปัดทั้งสองด้านผลิตจากทองคำ 18 กะรัต ส่วนหน้าปัดอีกด้านนั้นสำหรับดูนาฬิการะบบปฏิทินถาวร ประกอบกับกระจก sapphire อย่างดีเพื่อกันกระแทกและรอยขีดข่วน โดยตัวเรือนจะใช้วัสดุสแตนเลสดีขนาด 47.7 มิลลิเมตร หนา 16.1 มิลลิเมตร ผ่านการคัดแต่งอย่างดี ประกอบเข้ากับสายหนังจระเข้สามารถสำรองพลังงานได้ 72 ชั่วโมง ราคาจำหน่ายอ้างอิงจากเว็บไซต์ประมูลนาฬิกาต่างประเทศหลายแห่งและในประเทศไทย โดยได้มีการระบุราคาจำหน่ายจากช็อปไว้ว่าเริ่มต้นที่ 100 ล้านบาท และประเมินราคา resale ไว้ที่ 150 ล้านบาทขึ้นไป ทางนี้ในปี 2019 ได้มีการประมูลนาฬิกาปาเต็กฟิลิป Grandmaster Chimeless 6003A เรือนเดียวในโลก ซึ่งนำรายได้ทั้งหมดมอบให้กับองค์กรที่นำไปสนับสนุนโครงการวิจัยเกี่ยวกับโรคกล้ามเนื้อเสื่อมดูเชน ซึ่งเรือนนี้จบที่ราคาสูงถึงประมาณ 1,000 ล้านบาทเลยทีเดียว หลังจากนั้นต่อมานายทักษิณชินวัตรก็ได้มีการเปลี่ยนนาฬิกาเรือนใหม่จากราคา100 ล้านบาทกลายมาเป็นเรือนละไม่ถึง 10,000 บาท ซึ่งนาฬิกาเรือนนี้แม้จะราคาไม่แรงมากเท่าไหร่นัก แต่ก็เรียกได้ว่าเป็นตำนานมากเลยทีเดียว เพราะนั่นคือนาฬิการุ่นดัง Moonswatch Mission to Mars Swatch X Omega นาฬิการุ่นพิเศษ Bio Ceramic Moonswatch ที่เป็นการออกแบบร่วมกันระหว่าง Omega และ Swatch รุ่น Mission to Mars ราคาประมาณเรือนละ 9,000 กว่าบาท สำหรับนาฬิกาเรือนนี้เป็นคอลเลกชันที่ได้แรงบันดาลใจจากอวกาศ มีดีไซน์เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้ยังได้ผสมผงสแตนเลสประมาณ 5% ใน Bio Ceramic เพื่อเป็นการให้เกียรติแก่นาฬิกาสแตนเลสสตีลที่ถูกนำไปใช้บนดวงจันทร์ในปี 1969 มีการผลิตออกมาทั้งหมด 11 รุ่นด้วยกัน นาฬิกาเรือนนี้เรียกได้ว่าเป็นนาฬิการุ่นโด่งดังในโลกออนไลน์ไม่น้อย โดยได้เปิดขายวันแรกที่ประเทศไทยในวันที่ 16 มีนาคม 2565 ที่ห้างสยามพารากอน เซ็นทรัลเวิลด์ และไอคอนสยาม มีเพียงสาขาละ 100 เรือนเพียงเท่านั้น สร้างกระแสเป็นอย่างมากเพราะมีคนไปรอคิวเพื่อซื้อนาฬิกากันข้ามวัน จนคิวล้นออกมาข้างนอกห้างเพราะมีการจำกัดเงื่อนไขในการซื้อ 1 เรือนต่อ 1 คนเพียงเท่านั้น เท่านั้นไม่พอนาฬิการุ่นนี้ยังกลายเป็นที่สนใจในสิงคโปร์อยู่ไม่น้อย จนเข้าแถวไปต่อซื้อกันจำนวนมาก แต่เนื่องจากเกิดความวุ่นวายขึ้นมากทำให้ต่อมาต้องยกเลิกจำหน่ายนาฬิการุ่นนี้ไป เหตุเพราะว่าเกิดจากความวุ่นวายในการจำหน่ายนั่นเอง